จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมืองทองเนื้อเก้า มะพร้าวสับปะรด สวยสดหาดเขาถ้ำ งามล้ำน้ำใจ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตั้งอยู่เลขที่ 73 ถนนสุขใจ ตำบลประจวบ อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นำโดยนายประมาณ พึ่งอวยผล สหกรณ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อัตรากำลังบุคลากร สำนักงานสหกรณ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จำนวน 64 อัตรา มีข้าราชการจำนวน 29 อัตรา ลูกจ้างประจำจำนวน 6 อัตรา พนักงานราชการจำนวน 15 อัตรา ลูกจ้างเหมาบริการจำนวน 14 อัตรา โครงสร้างการดำเนินงานประกอบด้วย ฝ่ายบริหารทั่วไป จำนวน 21 คน กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ จำนวน 6 คน กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ จำนวน 6 คน กลุ่มส่งเสริมและบริหารการจัดการสหกรณ์ จำนวน 7 คน กลุ่มตรวจการสหกรณ์ จำนวน 5 คน กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 จำนวน 3 คน รับผิดชอบสหกรณ์ในเขตพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอกุยบุรี กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 จำนวน 3 คน รับผิดชอบสหกรณ์ในเขตพื้นที่อำเภอทับสะแก อำเภอบางสะพาน อำเภอบางสะพานน้อย กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 3 จำนวน 5 คน รับผิดชอบสหกรณ์ในเขตพื้นที่อำเภอสามร้อยยอด อำเภอปราณบุรี อำเภอหัวหิน และนิคมสหกรณ์บางสะพาน จำนวน 2 คน รับผิดชอบในเขตพื้นที่นิคมสหกรณ์บางสะพาน ครอบคลุมบางส่วนในเขตอำเภอบางสะพานน้อย สำนักงานสหกรณ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีสหกรณ์ในความดูแลรับผิดชอบจำนวน 89 แห่ง แบ่งตามประเภทสหกรณ์ดังนี้ สหกรณ์การเกษตรจำนวน 39 แห่ง สหกรณ์ออมทรัพย์จำนวน 13 แห่ง สหกรณ์เครดิตยูเนียนจำนวน 20 แห่ง สหกรณ์ร้านค้าจำนวน 1 แห่ง สหกรณ์บริการจำนวน 11 แห่ง สหกรณ์ประมงจำนวน 3 แห่ง สหกรณ์นิคมจำนวน 1 แห่ง และดูแลรับผิดชอบกลุ่มเกษตรกรจำนวน 38 แห่ง ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 มีปริมาณธุรกิจของสหกรณ์ทั้งจังหวัดรวม 7.9 พันล้านบาท และปริมาณธุรกิจของกลุ่มเกษตรกรทั้งจังหวัดรวม 64.4 ล้านบาท ผลการดำเนินงานของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ด้านกำกับดูแลตรวจสอบและคุ้มครองระบบสหกรณ์ เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายสหกรณ์และกฎหมายทั่วไป ทำให้สหกรณ์เกิดความเข้มแข็งมั่นคง สร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคม และเป็นที่พึ่งของมวลสมาชิกได้อย่างยั่งยืน ในแต่ละปีนายทะเบียนสหกรณ์ได้มีการแต่งตั้งข้าราชการเป็นผู้ตรวจการสหกรณ์ เพื่อเข้าตรวจสอบกิจการและฐานะทางการเงินของสหกรณ์ แนะนำส่งเสริมและบูรณาการโครงการร่วมกับหน่วยงานภายนอก โครงการประกวดการบันทึกรายงานการประชุม และการบันทึกบัญชีของสหกรณ์นักเรียนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 มีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการจำนวน 12 โรงเรียน ประกอบด้วย โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน จำนวน 8 โรงเรียน และโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์ จำนวน 4 โรงเรียน ทั้งนี้ได้มีโอกาสเข้ารับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของโครงการพระราชดำริ และกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านป่าหมาก ณ ค่ายพระราม 6 อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี และทรงติดตามผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์จำนวน 2 โรงเรียน โครงการฝึกอบรมให้ความรู้ตลาดนำการผลิตให้เกษตรกรภายใต้ส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดภายใต้การจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลประจำปีงบประมาณ 2564 เป็นเกษตรกรที่ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินในพื้นที่คตช.และเกษตรกรในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่ากุยบุรี ในหมู่ที่ 7 บ้านรวมไทย และหมู่ที่ 9 บ้านย่านซื่อ จำนวน 50 คน การช่วยเหลือสนับสนุนเงินอุดหนุนและการกระจายผลไม้ให้กับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร โครงการปรับโครงสร้างการผลิตการรวบรวมและการแปรรูปของสถาบันเกษตรกร เพื่อรองรับผลผลิตทางการเกษตร ภายใต้พรก.เงินกู้โควิด-19 ได้สนับสนุนเงินอุดหนุนให้กับสหกรณ์จำนวน 4 แห่ง เพื่อจัดหาครุภัณฑ์สิ่งก่อสร้าง งบประมาณทั้งสิ้น 19 ล้านบาทเศษ โดยรัฐอุดหนุนร้อยละ 90 และสหกรณ์สมทบเงินร้อยละ 10 ของวงเงินจัดจ้างทั้งหมด สำหรับการกระจายผลไม้ของสถาบันเกษตรกร สำนักงานสหกรณ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ช่วยเหลือเครือข่ายสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดระนอง กระจายมังคุดปริมาณ 2.3 ตัน มูลค่า 56,000 บาท และช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกลำไยในพื้นที่จังหวัดลำพูน ปริมาณ 6.4 ตัน มูลค่า 237,000 บาท ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด-19 การช่วยเหลือและสนับสนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้กับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร กองทุนพัฒนาสหกรณ์ได้อนุมัติเงินกู้ให้กับสหกรณ์ต่างๆ ทั้งด้านการหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจและการลงทุนในทรัพย์สิน จำนวน 6 แห่ง 11 สัญญา จำนวนเงิน 19,650,000 บาท และได้ขยายเวลาชำระหนี้ให้กับสหกรณ์จำนวน 2 แห่ง 3 สัญญา เพื่อเป็นการช่วยเหลือการดำเนินธุรกิจและการช่วยเหลือด้านสภาพคล่องของสหกรณ์และสมาชิกสหกรณ์
โครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกรเพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการผลิตและการตลาด เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร เป็นโครงการต่อเนื่องระยะเวลา 5 ปี เป็นเงินกู้ปลอดดอกเบี้ย ให้กู้ไม่เกิน 2 ปีหรือไม่เกิน 1 รอบฤดูการผลิต ตลอดโครงการมีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน 15 กลุ่ม 45 สัญญา รวมเป็นเงินทุนหมุนเวียนทั้งสิ้น 33.8 ล้านบาท
โครงการลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้เกษตรกรสมาชิกสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร มีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 18 แห่ง มีสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 650 ราย มูลหนี้ต้นเงินทั้งสิ้น 41,270,333 บาท เป็นเงินชดเชยดอกเบี้ยทั้งสิ้น 746,934 บาท ซึ่งสถาบันเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการได้จ่ายเงินถึงมือสมาชิกทุกคนแล้ว